สวัสดีทุกคนจำได้ไหมใน map นี้ Troll People Tower map ที่มีมือตบผี ซึ่งจะบอกว่าก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับมือตบผีไปแล้วนะ แต่ว่าที่กลับเข้ามาเล่นแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็เพราะว่าใน map นี้เนี่ยอย่างที่บอกนะ มันจะมีมือตบหลายแบบมาก ก็ที่ได้ทำคลิปบอกไปนะ คือใน map นี้เนี่ยมือตบเนี่ยโอ้โหมีแบบเป็น10 10อันเลยทุกคน ซึ่งแต่ละมือตบเนี่ยก็จะมีความแรงแตกต่างกันไป แล้วแต่ละมือตบเนี่ยก็จะมีความสวยแตกต่างกันไปด้วย แต่ว่ามือตบที่ได้ยากที่สุดมีอยู่3มือตบนะทุกคนนะ มีอยู่3มือตบด้วยกัน มือตบแรกนั่นคือ ดาวตบนะ อันนี้ชื่อว่าดาวตบ ก็ที่บอกว่า3อันหายากก็เพราะว่านี่เลย นี่ด้านล่างมันเขียนว่าเป็นระดับตำนาน ส่วนอันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นมือตบสีชมพู แต่ว่ามันชื่อว่ามือตบหลุมดำก็เป็นระดับตำนานเหมือนกันนะ ส่วนมือตบนี้ชื่อว่ามือตบผี แต่ว่ามันเป็นมือตบผีคนละแบบนะ อันนี้ก็จะเป็นมือตบผีที่ใช้ Robux ซื้อใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมือตบผีที่ต้องมีการชนะ 1,000 ครั้ง เหมือนกับว่าต้องชนะ tower นี้ 1,000 ครั้ง ถึงจะได้มือตบผีอันนี้มา สังเกตไหมว่ามือตบผีนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับว่าเป็นเอฟเฟกต์ ghost ออกมาเห็นปะเนี่ยสวยมาก แต่คราวนี้จะบอกว่าพี่นิวนั้นได้มีการชนะ tower นี้ 99 ครั้ง ถ้าเกิดเราชนะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้มือตบดาวตบนั่นเอง โอ้โห โอเค ก็ทำการขึ้นไปตรงเส้นชัยกันเลยดีกว่า เพื่อที่จะไปเอาถ้วยรางวัลอันที่ 100 นั่นเอง ก็อย่างที่บอกนะว่าใน map นี้เนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยได้ขึ้นมาตรงเส้นชัยตรงนี้แล้ว ถ้าเกิดอยากชนะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยแนะนำนะแบบว่าให้รออยู่บนเส้นชัยก่อนนะทุกคนนะอ่ะอันนี้ก็คือถ้วยรางวัลอันที่ 100 นี่ดูเลย ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ชนะแล้ว 100 ครั้ง พอเรากดรับถ้วยรางวัลแล้วใช่ไหมรออีกแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเดี๋ยวถ้วยรางวัลมันก็จะปรากฏออกมา งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปเอามือตบนี้กัน ซึ่งมือตบนี้ชื่อว่ามือตบดาวตบนะ เป็นมือตบสีดำแต่ว่ามีความออร่าฟุ้งฟิ้งของดวงดาว มาดูกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหน นี่โอ้โหเอฟเฟกต์มันอลังการมาก มีพลัง damage 100 พลัง damage 100 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะตบแรงกว่ามือตบผีหรือเปล่านะ เพราะว่ามือตบผีเนี่ยก็แรงอยู่ ออร่ามือตบนี่คือแบบสว่างจ้ามากทุกคน เอาแหละเดี๋ยวเราไปยังจุดที่เขาเนี่ยมีการแกล้งกันดีกว่า <laughs> ในเซิร์ฟนี้คือแบบว่าโอ้โหเดี๋ยวนะ คือเหมือนกับว่าคนมาอยู่ตรงจุดแกล้งกันเต็มเลยอะเฮ้ยว่าไม่ได้ทุกคนนะ มีคนมีมือตบดาวด้วย นี่ไงนายคนนี้มีมือตบดาวเหมือนเราเลยเนี่ย มือตบดาวเจอมือตบดาวเป็นไงโอ้โหยิ่งสว่างจ้าเลยพอมาอยู่ด้วยกัน <laughs> คือแบบว่าสว่างจ้าเลยพอมาอยู่ด้วยกันน่ะ แล้วก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟนะ คือแบบว่าลองย้ายเซิร์ฟดู เพราะว่าในเซิร์ฟนี้คนเยอะดี มาดูกันว่าในเซิร์ฟนี้จะมีการแกล้งกันหรือไม่ คือก็จากการที่มองไปฝั่งนั้นน่ะ ก็เหมือนกับว่ามีคนไปแกล้งกระโดดเหยียบปุ่มอยู่นะนั่นไง เออแล้วเอาแล้วเธอคนนั้นไปไม่กลัวร่วงเหรอนะโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราลองกระโดดไปบ้างดีกว่า ดูนะว่าจะมีใครไปเหยียบปุ่มไหมไปเลย ไม่น่ามีนะเฮ้ยอ้าวเมื่อกี้ยังมีแกล้งกันอยู่เลยไม่มีเฮ้ยไม่มี <laughs> มีแต่คนดี โอ้เดี๋ยวนะ จะไม่มีคนดีได้อย่างไรก็ในเมื่อในเซิร์ฟนี้มีแอดมินนะทุกคน คนที่แต่งเป็นโซนิกนี่คือโดนน็อกน้ำแข็งอยู่ คนนี้แน่นอนเนี่ยคนนี้เป็นแอดมินแน่นอนนะ เพราะว่าเขาได้ใช้คำสั่งนี่ไง ในเซิร์ฟนี้คือแบบว่ามีแอดมินไงก็ไม่น่าจะมีการแกล้งกันหรือเปล่านะในขณะที่นายแต่งตัวเป็นโซนิกนี่คือก็ได้ทำการขอโทษนะทำการขอโทษคนที่เป็นแอดมิน อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ใครตบอ่ะเมื่อกี้นี้เหมือนคนที่แบบเป็นแอดมินตบเรานะ คนที่เป็นแอดมินเมื่อกี้นี้คือเหมือนกับว่าใช้มือตบเรานะนายตบผิดหรือเปล่าฮะ เราจะให้โอกาสนายอีกรอบนึงนะ เหมือนเดิมนะ ยืนล่อเหยื่อ อุ้ยอุ้ยดูดิ โอ้โห มีการเสกตัวเองเป็นแบบนีออนด้วยอ่ะ โอ้โห นายก็สว่างจ้าเหลือเกินนะแอดมิน เดี๋ยวจะลองใช้มือตบดาวตบดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวแอดมิน แอดมิน โอ้โห แอดมินของแท้ แอดมินของแท้ เฮ้ย นายเป็นแอดมินที่เกรียนนะเนี่ย นายดูเป็นแอดมินที่เกรียนมากเลยนะ เอามือตบผีไป มือตบผีไป คือจะบอกว่าโอ้เป็นแอดมินแต่ว่าอย่ามานี่ดู นี่แอดมินแอดมินแอดมินจะบอกว่าเวลาเอามือตบดาวมาทีไรนี่คือแทบมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนแอดมินถ้าเกิดอีก อย่าให้มีอ้าว <laughs> ดูแอดมินทำกับเราดิดู แอดมินน้องน้ำแข็งเราทุกคนดู แล้วดูหน้าพี่นิวดิโอ้นี่นายใช้อภิสิทธิ์ในการที่นายเป็นแอดมินงั้นเหรอ <laughs> คือนายเนี่ยจะแช่เราไว้นานขนาดไหน นายคิดว่านายเนี่ยจะแช่เราไว้ในนี้ได้ตลอดงั้นเหรอแอดมิน สงสัยว่าเขาเนี่ยจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นแอดมินคนเดียวนะ <laughs> นายอย่ามายืนใกล้นะ นายอย่ามายืนใกล้ <laughs> จะบอกว่าต่อให้เราเนี่ยอยู่ในนี้ เราก็สามารถใช้มือตบนายได้นะมายืนใกล้ดิเร็วๆต่อให้เราอยู่ในนี้ เราเนี่ยก็สามารถใช้มือตบกับนายได้นะคะแอดมิน และตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการปลดล็อกคำสั่งน้ำแข็งแล้ว ด้วยความที่เราก็เป็นแอดมินเหมือนกัน เอามือตบผีไป เอามือตบผีไป นี่เป็นไงแก้แค้น แก้แค้นคนที่เป็นแอดมินที่มันน็อกน้ำแข็งเรา <laughs> จะบอกว่าคนที่เป็นแอดมินเนี่ยได้ทำการแบบว่าน็อกน้ำแข็งพี่นิวอีกรอบหนึ่งนะ แต่โทษทีเราก็มีแอดมินเหมือนกัน <laughs> Hello Universe <laughs> โอ้เราก็มีเหมือนกัน นายอยากโดนน้ำแข็งปะล่ะฮะแอดมิน สงสัยว่านายไม่เข็ดนะนายคนนี้เนี่ยนะ เอามือตบดาวไปเลยนี่เอามือตบดาวไปเลยนะคนที่เป็นแอดมินน่ะมือตบดาวทำงานยังโอ้ยเอาแก้แค้นแก้แค้น <laughs> เฮ้ยเราต้องเจอกันสักตั้งนะนายนะแค้นนี้ไม่หายเอาแล้วเราเจอคู่เดี๋ยวทุกคนบอกเลยว่าสนุกตรงนี้แหละกับการที่เราเนี่ยเจอคู่อริ <laughs> ตอนนี้จะใช้คำสั่งล่องหนอ่ะคือตอนนี้ล่องหนแล้วนะใครมาน็อกน้ำแข็งแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่านายแอดมินคนเดิมอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะใช่เลยทุกคนนายที่เป็นแอดมินคนเดิมน่ะมาน็อกน้ำแข็งเรานี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่นายคิดว่านายเนี่ยจะน็อกน้ำแข็งเราได้นานแค่ไหน มาเลยแล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะลองใช้คำสั่งน้ำแข็งกับนายแอดมินคนนี้แล้วกันนะเพราะว่าก็เป็นคู่อริเราอีกแล้วจัดไปนี่นายน็อกเราได้เราเนี่ยก็น็อกนายได้เหมือนกันนะทำไมนายถึงไม่ปลดคำสั่งน้ำแข็งล่ะ <laughs> นี่ไงเขาปลดคำสั่งน้ำแข็งแล้วทุกคนบอกเลยว่าสู้กันมันจริงๆนะแอดมินเจอกับแอดมินยังไงนายเนี่ยจะใช้คำสั่งอะไรกับเราอีกฮะก็รู้สึกว่านายคนที่เป็นแอดมินคนนี้นะก็แบบว่านะจบยากอะจบยาก <laughs> จบยากอะทุกคนนะด้วยความที่เขาแบบว่าก็ยังใช้คำสั่งแอดมินกับพี่นิวอยู่คือจะบอกว่านายคนนี้ก็นะแล้วนายไปตบใครมั่วๆนะเฮ้ยอุ้ยเหมือนกับว่าเขาขึ้นมาน็อกน้ำแข็งนายคนที่แต่งเป็นโซนิกแล้วสงสัยว่าเขาชอบการน็อกน้ำแข็งเนาะจัดไป <laughs> นี่นายแบบว่าทำให้นายคนที่แต่งเป็นโซนิกเนี่ยอยู่ในน้ำแข็งกี่รอบแล้วเนี่ยฮะแล้วเขาก็บอกว่าอะไรเนี่ยขอโทษ <laughs> เขาบอกขอโทษทุกคนเราก็เลยถามไปว่านายขอโทษใครฮะนายขอโทษใครนายเนี่ยนะคุณ <laughs> โอ้เขาถึงก็แบบว่าขอโทษเลยเหรอโอ้โหก็ทำการปลดล็อกน้ำแข็งแล้วกันนะอ่ะถือว่าเขาได้แบบว่าขอโทษด้วยความจริงใจอ่ะแล้วเมื่อไหร่นายจะปลดล็อกนายคนนี้ล่ะ <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟแล้วนะคือตอนนี้แบบว่าได้ย้ายเซิร์ฟแล้วก็เพราะว่านายแอดมินเกรียนคนนั้นน่ะก็ได้ทำการแบบว่าหยุดแกล้งเรานะแล้วเขาก็ได้สำนึกจริงๆมันจะมีอีกจุดหนึ่งอ่ะจุดนี้คนแกล้งกันเยอะกว่านี่มาเดี๋ยวลองกระโดดกันนะไป1 2 3 4 5โอ้ก็ไม่มีการไปกดปุ่มนะนี่เรามาเจอคนรู้จักเราด้วยเหรอเนี่ยพี่นิวนี่ไงเขาพิมพ์มาว่าพี่นิวโอ้โหนี่เราจะมาเจอคนไทยเหรอเนี่ย <laughs> มาเล่นแบบนี้ก็ยังเจอคนไทยอีกเชื่อแล้วว่าคนไทยเนี่ยชอบเล่นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวเราจะมาลองมือตบนี้กันนะมือตบลาวาทุกคนนะมือตบลาวาดูดิโอ้มือตบลาวาสวยนะแล้วก็พลัง damage 75อันนี้เป็นมือตบอนิเมะนะทุกคนนะซึ่งจะบอกว่ามือตบอนิเมะนี่คือนี่เลยเอฟเฟกต์สวยมาก อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเบคอน <laughs> ตอนแรกไอ้เราก็นึกว่าเบคอนเนี่ยจะเป็นคนดีนะไปไปมามาเบคอนเริ่มไม่ใช่คนดีแล้วอ่ะไปเบคอนมือตบ <laughs> โอ้จะบอกว่าพอได้ลองมือตบดาวตบแบบชัดๆน่ะโอ้โหบอกเลยว่าแรงนะทุกคนนะ เบคอนขึ้นมาแก้แค้นเราด้วยทุกคนเมื่อกี้นะเบคอนขึ้นมาแก้แค้นเราเอามาเนี่ยเอามือตบอนิเมะมือตบอนิเมะจะบอกว่ามือตบอนิเมะก็แรงพอได้นี่เลยเบคอนขึ้นมาอีกแล้วเบคอนเกอร์ขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหนี่เธอใช้วิธีแบบว่าแก้แค้นไหมแก้แค้นไหมแก้แค้น สนุกเลยแบบนี้เบคอนสนุกเลยอุ้ยนี่โอ้โหตามลงมาข้างล่างเหรอนี่ตามลงมาข้างล่างเหรอเอาไปดิโอ้โหมือตบดาวไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้กระเด็นแบบกระเด็นข้ามไปนู่นเลยทุกคนเมื่อกี้นี้ดูไม่ทันเลยอะแต่ว่าตอนนี้เรามีผู้เกรียนรายใหม่แล้วนะไม่ใช่เบคอนเกยต่อไปผู้เกรียนรายใหม่คือนายคนนี้นี่เลยนี่นายคนนี้นายคนนี้นายคนนี้คือผู้เกรียนรายใหม่มาดูกันว่ายังไงนะทุกคนนะคือตอนนี้อ้าวนั่นไงเห็นไหม ผู้เกรียนรายใหม่จริงๆ อ่ะเอามือตบเอามือตบเอามือตบมาอีกแล้วบอกแล้วว่าเขาคือผู้เกรียนรายใหม่ของแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้คำสั่งแอดมินกับเขาแล้วแหละจัดไปนี่เลยเรียบร้อยนะก็อยู่ในน้ำแข็งไปซะนะดูหน้าตาตอนโดนน็อกน้ำแข็งก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน <laughs> แล้วเขาก็พิมพ์มาว่า no คิดว่าน่าจะเป็นคนต่างชาตินะมือตบมือตบมือตบ <laughs> อย่าไปยืนใกล้โอ้มีมือตบโอ้โหรู้สึกว่านายคนนั้นน่ะมีมือตบหลายแบบมากโอ้โห ในคลิปนี้ก็ได้มาทำการรีวิวมือตบในตำนานนะในแบบนี้ก็มือตบในตำนานในแบบนี้ก็มี3อันด้วยกันซึ่งมือตบดาวตบเนี่ยก็เป็นหนึ่งในมือตบในตำนานถ้าเกิดใครเล่นแบบนี้ถ้าเกิดไปถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้อยู่ตรงเส้นชัยแล้วก็รอรับถ้วยรางวัลไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะชนะหลายครั้งตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนบอกเลยว่าสนุกมากกับ map tower นี้สนุกจริงๆคนไทยเยอะมากไม่รู้ว่านายคนนี้จะสำนึกไหมแต่คิดว่ามันน่าจะสำนึกนะเพราะว่าเขายังใช้มือตบออกมาเลยเห็นไหมเนี่ยสมมติเราไปยืนใกล้ๆนะสมมติเราไปยืนใกล้ๆนะดูนะเขาใช้มือตบแน่นอนนะนี่เลยใช้ดิใช้เลยเพราะว่าถ้าเกิดนายไม่ใช้มือตบ <laughs> จะบอกว่าเขา reset ตัวเองอะทุกคนนะโอ้เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม <laughs> ขนาดอยู่ในน้ำแข็งอะยังใช้มือตบเลยอะ